คลิปนี้ให้เบิ่งวิธีผมปรับนะครับ สังเกตเบิ่งนะครับ เส้นนี้คือเส้นวงเหล็กกันจมนะครับ วงเหล็กกันจมมันไปแล้วก็ขี้เมามันจะเหยียบเส้นนี้พอดีครับ ที่ผมปรับออกมานะครับ มาเบิ่งใกล้ๆครับ นี่ครับ ขี้เมานี่มันจะเหยียบฮอยเหล็ก วงเหล็กกันจมพอดีนะครับ ตรงนี้นะครับ ลักษณะของปรับ ผมปรับลงมาเกือบสุดนะครับ ตรงนี้อยู่ฮิมสุด ตรงนั้นก็อยู่ชิดสุด ตรงนี้หารเคิ่งครับ อยู่ตรงกลางครับ มันจะไถออกมาได้เนียนสวยครับ ส่วนล้อผมบ่ได้ขยับนะครับ มาจากโรงงานสมัย ตรงนี้ใส่ตรงกลางนะครับ โม่เล่หน้า 3 นิ้วครึ่ง สายพาน B75 ครับ โม่เล่หลังเดิมๆครับ ใช้เกียร์ 2 ครับ ติดหนักๆนี่ก็บ่ดับครับเครื่อง หน้าเนี่ยเขาเจ้ายังบ่ได้หว่านครับ เขาเจ้าจะหว่าน อันนี้เขาเจ้าหว่านกล้าครับ เขาเจ้าจะดำมาบ้างครับ ยังบ่ได้ไถนาฮวดนะครับ ส่วนฝั่งนี้ครับ หว่านได้ประมาณเกือบเดือนแล้วครับ มื้อนี้วันที่ 16 มิถุนา 2564 ครับ